สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แม้วนะคะ อายุ 58 ปีค่ะ มีปัญหาเรื่องผมร่วง ร่วงเป็นจำนวนมากนะคะ เวลาสระผมนี่ ผมจะร่วงเยอะมาก กองกับพื้นนี่ค่ะ เยอะไปหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ผมร่วงมา เขาแนะนำอะไรมาก็ทำหมดอะค่ะ ทั้งสมุนไพร ทั้งอะไรเยอะไปหมดอะค่ะ จนรู้สึกท้อแล้ว พอดีอยู่มาวันหนึ่งก็ไปเจอเขาโฆษณาฮาวิล่าในเฟซ พี่ก็ว่าไหนๆก็ลองมาเยอะแล้ว ก็เลยอยากจะลองฮาวิล่าดูอีกสักครั้งหนึ่ง คือเริ่มใช้ก็รู้สึกว่าเขาจะได้ผลนะคะ เคยใช้อย่างอื่นแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะคะ อย่างอื่นนี่เราต้องใช้ปริมาณแชมพูเยอะอะค่ะ ถึงจะมีฟองอะไรอย่างเงี้ย แต่ใช้ฮาวิล่าใช้แชมพูแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ขยำตรงผมอะตรงศีรษะอะเขาจะแบบมีฟองเยอะ ผมก็จะนิ่มค่ะ คือใช้แล้วได้ผลนะคะ ตอนนี้ใช้มาประมาณ 6 เดือนแล้วนะคะ คือใช้ทุกตัวของฮาวิล่าค่ะ อยากจะแนะนำพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ต้องลองใช้อะค่ะ แล้วจะเห็นผล เพราะว่าพี่เห็นผลนะคะ ผมอะลูกผมของพี่ออกมาเยอะเลย คือเราก็ไม่สามารถจะอธิบายได้ค่ะ คือแบบนี้ต้องลองใช้อะค่ะ คือเขาใช้ดีจริงๆค่ะ ถ้าไม่ดีจริงก็ตามภาพค่ะ คงไม่มีสินค้าของฮาวิล่าเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเขามีโปรมีอะไรจะซื้อเก็บไว้เก็บไว้ค่ะ คือใช้ตลอดเลยค่ะ ผมตอนนี้ผมเยอะแล้วก็ลูกผมขึ้นเยอะเลยค่ะ ต้องลองใช้นะคะ ดีจริงอะค่ะ ถ้าไม่ดีจริงก็จะไม่มาบอก แล้วก็ยอมเสียตังค์เยอะแยะ เชิญลองใช้ดูนะคะ คือต้องสัมผัสของจริงอะค่ะ เห็นเฉพาะคำโฆษณานี่มันก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ลองใช้ดู ใช้ดีจึงบอกต่อค่ะ แล้วอยากให้พี่ๆน้องๆลองใช้ดูนะคะ ได้ผลดีจริง ขอยืนยันนะคะ